สวัสดีครับ อันนี้ก็มาพูดคุยกัน ก่อนที่จะปีใหม่นะครับ คือจะมีหลายๆ คนเกี่ยวกับการซื้อเครื่องออนไลน์ หรือซื้อเครื่องเกี่ยวกับเครื่องงานไม้ หรือเครื่องจักรอะไรต่างๆ ในโซเชียลหรือ YouTube อะไรพวกนี้ครับ คือจะมีลูกค้าถามผมมาบ่อยๆ ว่า เออ พี่เก็บปลายทางหรืออะไรประมาณเนี้ย คือทางบริษัทเราอะมีเก็บปลายทางนะครับ แต่ว่าที่ผมประสบปัญหาเจอบ่อยที่สุดคือปัญหาเรื่องส่งของไปแล้วไม่รับของ อย่างเช่นเราส่งเครื่องพวกไซไม้ 12 นิ้วไดนิชินะครับ 12 นิ้วไดนิชิ อันนี้สภาพมันจะเลอะเทอะหน่อยในโรงงานนะครับ อันนี้วันนี้วันหยุด ทีนี้เลยเอาเวลานี้มาอัดคลิปพูดคุยกัน คืออย่างนี้ครับ ผมแนะนำได้แค่ว่าให้เช็คอย่างเช่นคุณติดตามผมใน YouTube เฟซ อะไรประมาณนี้ครับ ให้เช็คว่า เออ ประวัติอะไรประมาณเนี้ย เออ ติดตามว่า เออ ดูเครดิต ดูอะไรประมาณเนี้ย คือไม่ใช่ว่าจะซื้อของไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ศึกษาคือยังไง ไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าไว้ครับ คือไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าไว้ อย่างเช่น ระยะเวลาแค่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย จะซื้อของซื้อปั๊บเลย คือก็โดนหลอกง่าย บางทีซื้อของไปแล้วของ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยนะ อันนี้สำคัญ ผมอยากให้ฟังตรงนี้ครับ คือปัญหาที่ผมเจอบ่อย ที่ผมเห็นกับตาบ่อยๆ คือคนที่ขายเครื่องนะครับ ขายเครื่องคือเป็นอาชีพเสริมของเขาอะ คือปกติเขาทำอย่างอื่น แต่ทีนี้พอขายบ้าง คือแรกๆ เขามีของขายอะ เขาขายแล้วก็เขาก็ส่งปกติ โพสต์บ่อยนี่นั่นตลอดเลย เออ ทีนี้ก็ช่วงหลังมาเหมือนจะไม่มีของแล้วแต่โพสต์ขาย ทีนี้ก็มีมัดจงมัดจำ แล้วของจะโพสต์ขาย ไอ้พวกที่ว่า ต้องใช้คำนี้ครับ คือไม่ได้ขายประจำเนี่ย คือเป็นอาชีพเสริม อาชีพฉาบฉวยของเขาเนี่ย คือของราคาจะถูก ขายถูกปั๊บ ขายไว คือกำไรเล็กๆ น้อยๆ ก็เอาแล้ว เออ เพราะว่าไม่ใช่อาชีพหลักของเขาเนี่ย ประมาณเนี้ย คือเวลามีของก็ขายส่งๆ ไป แต่โพสต์บ่อย ทีนี้ของไม่มีก็ยังจะโพสต์อีก ทีนี้จะมีมัดจำเข้ามา พอมีมัดจำเข้ามาปุ๊บ มันจะเกิดปัญหาเรื่อง ไม่มีของส่งเขาให้อย่างเงี้ยครับ ไม่มีของส่งให้ ก็เกิดการโกง เกิดการอะไรประมาณนี้เข้ามา ทีนี้ผมอยากให้ FC ที่ติดตามนะครับ อยากให้จะซื้อของจะซื้ออะไรก็เช็คไป เช็คว่าเครดิตคนนั้นคนนี้จะซื้อไหมอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้มาอัดคลิป วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ คือ ก็แนะนำได้ประมาณนี้ แล้วช่วงปีใหม่เนี่ยครับ ก็มีอย่างเช่นบริษัทก็มีของโละสต็อกบางอย่างเนี่ยครับ ของโละสต็อกขายลดราคา แล้วก็เป็นช่วงเวลาของมิจฉาชีพพวกนั้นน่ะ มันก็ลดเหมือนกัน มันเอารูปคนอื่นไปโพสต์ หรือของไม่มีโพสต์ขายราคาลดมาเหมือนกัน แต่ไม่มีของ ก็อยากให้ระมัดระวังด้วยครับตรงนี้ ก็เรื่องซื้อเครื่องเจอปัญหาบ่อยก็เรื่องพวกนี้ที่ว่าไม่ได้ขายประจำ คนที่ขายฉาบฉวยนี่คือเสี่ยงมากเลย ต้องเลือกว่าร้านไหนที่เขาขายประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าไปดูแค่ของถูก อันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะครับ คือเจอบ่อยประมาณนี้ แล้วก็คนที่เช็คว่าเก็บปลายทาง คือบางทีผมส่งของไปอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ ถ้าเครื่องเล็กสุดในร้านนะครับ เครื่องเล็กสุดในบริษัทก็เริ่มที่ 200 กิโล 100 กว่ากิโลอย่างเงี้ยครับ ค่าส่ง ค่าขนส่งมันจะแพงมาก บวก 7% ของเก็บ COD มันก็ค่าขนส่งมันก็เพิ่มขึ้นครับ ทีนี้ ถ้าส่งไว้แล้วไม่รับของเนี่ยครับ มันเกิดการเสียหาย ทีนี้ก็มีการเงื่อนไขในการเก็บ COD ก็คุณก็ต้องเช็คดิ ผมก็โพสต์บ่อยที่สุดในยูทูบ แล้วผู้ติดตามเท่าไหร่ ยอดวิวเท่าไหร่ใน YouTube คุณก็เห็นอยู่แล้ว หรือในเฟซ ในเพจ ในอะไรต่างๆ สำหรับผมนะ สำหรับผมถือว่าอยู่อันดับต้นๆ ของใน YouTube แล้ว พิมพ์เกี่ยวกับเครื่องงานไม้ต้องขึ้นหน้าผมแล้ว ขึ้นเกี่ยวกับเพจของผมแล้ว วันนี้ก็มาสำหรับคนที่อยากเห็นหน้า <laughs> ปกติขายเครื่องมันก็เลยโชว์แค่เครื่อง ไม่ได้โชว์หน้าครับ ทีนี้ก็เลยหน้าแบบนี้ครับ ก็เลยถ้าจะซื้อเครื่อง ก็ติดปัญหาเรื่องนี้แหละ คือเก็บปลายทางเนี่ยครับ คือสรุปเก็บปลายทางเนี่ย ผมก็เสี่ยงเหมือนกัน ส่งของไปแล้วไม่รับ คุณไม่รับ มันมีทั้งคนที่รับ และคนที่ก่อกวน และคนที่แบบไม่พร้อมก็เยอะกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คือที่ผมเจอนะ คือส่งของไปแล้ว สมมุติว่า ผมรับปากมาประมาณ 3 วันมั่ง COD อย่างเช่นสมมุตินะ อันนี้เป็นสมมุตินะครับ คือส่งไปที่สามจังหวัด ส่งไปที่สามจังหวัด ทีนี้ ระยะทางอาจจะติดเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ อาจจะ 4 วัน ถึง 4 วันก็มี ถ้าปกติแล้วส่งวันจันทร์ก็ เครื่องเดินทางไปก็วันอังคารบ่ายๆ ได้รับแล้วปกตินะ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะ แต่ทีนี้มันอาจจะติดปัญหาเรื่องขนส่งเรื่องอะไรเนี่ย คือส่งของไปแล้วไม่ตรงนัดก็ไม่รับ ตีโทรไปผมรอคุณอย่างนั้นอย่างนี้ ไหนบอกว่า 2 วันนี่ 3 วันแล้วผมไม่ตรงไม่เอาอะไรประมาณเนี้ย เจอบ่อย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกปัญหาหนึ่งคือส่งไปแล้ว เก็บปลายทาง คนส่งนะมันไม่รู้เรื่อง ไอ้เรื่องคนส่งเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง เขามีหน้าที่แค่ขนส่ง แล้วเครื่องที่ผมส่งไปเนี่ย ผมรีวิว ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดูแล วิธีการใช้ วิธีอะไรสารพัดวิธี แอดไลน์ แอดอะไรก็ส่งให้หมดแล้ว พอเครื่องไปถึงหน้าร้าน ไปถึงปลายทางเนี่ยครับ ไปถึงจุดปลายทาง รับเครื่องแล้วต้องการลอง ลองไม่ใช่ลองนิดๆ หน่อยๆ แล้วคนส่งมันก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วไง คุณต้องการลอง บางทีก็บอกว่าไฟไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้ ลอง รอลองก่อน ไม่ลองไม่ได้อีก โอ้โห เรื่องเยอะมากเลย แต่ละคน อันนี้ที่ผมเคยเจอมานะ คือก่อนที่จะจัดส่งเราคุยกัน แต่พอเครื่องไปถึงมือปุ๊บ พลิกฝ่ามือเป็นหลังมืออย่างเงี้ยครับ กลับไปกลับมา ก็เลยมาอัดคลิปพูดคุยกันว่า ถ้าจะซื้อเครื่องก็คือสรุปคลิปเลย ถ้าจะซื้อเครื่องก็ศึกษาเองครับ ศึกษาเอง คือเครื่องมันไม่มีแบบ มันไม่ใช่ของ 100 200 1,000 2,000 อย่างเงี้ย ที่ส่งไปแล้ว คุณไม่รับตีกลับมาก็ไม่เท่าไหร่หรอก มันคือปกติอะพัสดุเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเราไม่ประกันสินค้าเนี่ยครับ เวลาส่งไปแล้ว ถ้าคุณไม่รับเนี่ย ของจะตีเข้าโกดังของคนส่ง คนส่งจะไม่ตีกลับมา ทีนี้เราก็ต้องมีค่าประกันอีก ค่าประกันมันเพิ่มค่าขนส่งบวกค่า COD 7% รวมนี่นั่น โอ้ เยอะขึ้นเลย จากที่ส่งแค่ 100 เดียว เพิ่มเป็น 300 ค่าส่งนี่นั่นมา เข้ามา ทีนี้ผมก็เลยมาอัดคลิปนี้พูดคุยกัน ก็ต้องศึกษาเอาเองนะครับ ต้องศึกษาเอาเอง ไม่ใช่ว่า อีผมโดนคนนั้นคนนี้มา คุณ ผมเข้าใจ แต่ว่าเราต้องศึกษาใครมั่งที่ขายจริง แล้วใครที่มีตัวตนจริงนะครับ ต้องศึกษาเอาเอง ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ก่อนปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ